สวัสดีค่ะ เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรามาแวะที่สะพานรักแสมนะคะ ซึ่งท้องฟ้าสดใส แล้วก็นี่สะพานอยู่ด้านนู้น มองเห็นไหมไกลๆโพ้นนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ มันคือเป็นป่าชายเลนนั่นแหละที่ยังอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็เขาบอกว่ามีปูแสมเยอะมาก เดี๋ยวไปดูว่าเยอะจริงหรือเปล่า แต่ร้อนมากนะ อย่าลืมหมวก หรือใครมีร่มก็ใช้ร่มก็ได้นะคะ ไปไกลๆแล้ว ก็มีจอดรถได้นะคะ แต่ว่าสิบบาทตรงนู้นจอดฟรีแต่เดินไกล
อ๋อ โถเอ็นดู
ก็เราเห็นว่ามันไม่มีที่จอดแล้วไง เราก็ไปจอดตามลานเขา
ตรงนี้จอดรถได้นะคะ สิบบาท เดินเข้ามาทุกคนไม่ต้องจอด แต่ว่าถ้าปกติถ้าคนท่องเที่ยวเยอะอาจจะแบบเต็ม ก็จอดตรงนู้นก็ได้ถ้าเดินมาไม่เหนื่อย
จอดร่มสิบบาท จอดฟรีทางไหน
ถึงแล้วนะคะ สะพานรักแสม ดูมีคนแต่งชุดไทยด้วย ข้างหน้าคือบริจาค
ปล่อยปู
อุ้ยปล่อยปู
ปล่อยปูคู่ละสามสิบเก้าบาทใส่กล่อง ไปปูเดี๋ยวเขา
เกดจะปล่อยเหรอ
ปล่อยปล่อย
ข้างในมีเรือนหอปูจ้ะมีสไลเดอร์ให้ปล่อยข้างในอ่ะเดินไปหัวสะพาน
ไปปล่อยน้องกัน
ไหนอะเราไปปล่อยตรงไหนทีเนี้ย
เขาบอกว่ามีสะพานแล้วมันจะมีสไลเดอร์อยู่ ใครอยากนั่งเรือนะคะ ชมวิวเที่ยวละ ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบบาท ก็จะแบบชมวิวตรงนี้ สะพานรักแสมก็คือเป็นสะพานที่เนี่ยค่ะ เป็นสะพานแขวน ที่ข้ามป่าชายเลนด้านใน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน เดินจากด้านหน้ามานะคะ ก็จะมีเดินผ่านสะพานก็ได้ แต่นี้เราเดินมาด้านข้างก่อน มองไปก็จะได้วิวนี้ รักแสมรักเสมอ นี่มีมุมถ่ายรูปอีก โน หอปูก้ามดาบค่ะ เราจะขึ้นไปถึงไหมคะ
ไม่ขึ้นค่ะ
<laughs> เราชมวิวจากตรงนี้นะคะ
ใครจะปีนเชิญค่ะ
ลมดีแล้วก็แดดดีมากด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้คือน้ำแห้งนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าจะนั่งเรือเที่ยวเนี่ย ตอนนี้นั่งไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ
ใช่ไง
ผู้พิชิตหอปูก้ามดาบ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดินลงไปรอตรงนั้น
ก็เนี่ยเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวจะไปรอนั่นน่ะ
นี่ค่ะ เอ่อหนึ่งชั้นทวน
กลัวเหมือนกันนะ เออ
ยังไงคะบรรยากาศด้านบนเป็นไงบ้างคะ
อืมไม่น่าจะถึงค่ะ โอ้ยเราว่าเรากลัว เฮ้ยมันจะไม่พังใช่ไหม
ตอบไม่ได้เลย
ไม่เอาอ่ะไม่ถึง กลัว
เอาถอยหลังลงด้วยอ่ะ เราดูวิวแถบนี้แล้วกันนะคะทุกคนคะ ผู้พิชิตเราได้หยุดอยู่ที่ชั้นนั้นแล้วค่ะ วิวข้างล่างก็สวยค่ะ ตัวน้ำมันจะแห้งไปหน่อย ไปค่ะ เดินข้ามสะพานรักแสมกันค่ะ สะพานแขวนที่ตัดผ่านป่าชายเลน แล้วเดี๋ยวเราจะพา น้องปู ไปปล่อยนะคะ เราสามารถถ่ายได้บนสะพาน วิวสวย สะพานแขวนเนาะ มันก็จะแบบ ดึงๆนิดนึง ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะ ตำบลเนินฆ้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง นี่พอเข้ามาตรงนี้ก็คือแบบ ลมลื่นแล้วคือลมเย็น ดีมาก นะก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าห้ามจับสัตว์น้ำ แต่เราสามารถมาปล่อย น้องๆได้ ฟรี เราไปทางไหนดีคะเนี่ย นี่นะคะ เรือนหอรอรักของน้องปู นี่เขาก็จะมีสไลเดอร์แป๊บนึงนะคะ นี่มีสไลเดอร์ให้ปล่อยน้องลงไปใช่
อ๋อนี่มีสไลเดอร์
ซึ่งตรงนี้น้องค้างอยู่ เรามาหาสไลเดอร์อีกอันหนึ่งค่ะ นี่ นี่ไงเขาจะบอกเลยว่ามันคือบ่อเพาะพันธุ์ปูแสมเทศบาลตำบลเนินฆ้อนะคะ นี่มีสไลเดอร์นี้แล้วก็มีสไลเดอร์นู้น อันไหนดีคะพี่อา
มาแล้ว
เนี่ย
เลือกปล่อยสักที่เลยค่ะ
เรือนหอปูแสมเราปล่อยอันนี้ดีกว่าดูสั้นๆนอนจะได้ถึงชัวร์ๆ
หรือนางไปของนางเองน้องเกด
ใช่ก็คือเราส่งน้องได้ตรงนี้
ตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำ
เอาพยายามลงไปได้ไหม เดี๋ยวลงไปเรือนหอกันนะคะ กระดึบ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 กันไปแล้วพากันไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยไปแล้ว น้องลงเรือนหอไปแล้วค่ะนี่ดีดีดี กระดึบกระดึบกระดึบ นี่คือต้นกงกลางต้นใหญ่มาก ต้นกงกลางใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์สุดๆแต่ว่าน้ำจะแบบแรงไปนิดนึง เราก็สามารถเดินได้รอบๆเลยค่ะ พออยู่ใต้ร่มไม้อะเย็นมาก เดินมาไม่รู้ว่าต้นอะไรใช่ไหมคะเขาจะมีป้ายบอก ต้นกงกลางใบใหญ่ นี่ ก็จะมีศาลาให้นั่งพัก ชื่อว่าศาลากะบูนนะคะ ตรงก่อนหน้านี้เป็นศาลาโกงกางใช่ไหมอันนี้ชื่อศาลากะบูน ค่ะดูสิคิดว่าพี่หยกต้องเจอปูแน่ๆเลย เรามานั่งพักดูปูกันค่ะ ดูเองนะคะตรงที่มีรอย วิบวับวิบวับ เราเดินไปนะคะ ไปปล่อยน้องปูมาแล้วใช่ไหมก็ประมาณประมาณยี่สิบนาทีได้นะเดินรอบเนี้ยป่าชายเลนอากาศดีมากก็พกหมวกมานิดนึงก็คือแบบมีแดดนิดนึงแต่พอเดินเข้าไปด้านในอะ เย็นสบายแล้วก็เดินแบบคือเที่ยวเที่ยวเชิงธรรมชาติอะก็จะแบบ feel แบบเขียวๆหน่อยอากาศดีถ้าใครมาตอนเช้าน่าจะแบบดีกว่านี้ตอนนี้เรามาตอนเที่ยงนะคะแดดลงหัวนิดนึงแต่ก็โอเคน้ำมันแห้งนิดนึงแต่ว่ามีปูให้เห็นตลอดทางปูเยอะจริงๆปูแสมเยอะมากๆอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะที่นี่นะคะ ก็ยังไงใครมาก็มาแวะได้ที่นี่นะคะแบบใกล้ๆหาดแม่พิมพ์เลยไงกดไลค์กด subscribe ติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่ข้างหน้า
ทำไม
กระดึงกระดึงสะพาน สะพานแขวนก็มีความกระดึงนะ